ไอ้มึง นี่ใกล้ครบกำหนด7 วันแล้ว
พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าครบกำหนด7 วันเวลาใด มึงสั่งทหารยิงธนูเพลิง เข้าสู่เมืองคชสิงห์ให้มันราบเป็นหน้ากองได้เลยมึง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะเด็กเกล้าบอกฉันจะไปดูข้างหน้าพระเจ้าค่ะ มากันหรือยังก็ไม่รู้ครบกำหนดแล้ว
เป็นเวลาเดียวกันที่ ผืนแผ่นดินขอนน้อยนคร เดินทางมายังแผ่นดินลานช้าง
โอ้โห
โอ้โหอะไร
ท่านคน
มึงโอ้โหมึงเรียกซะสะดุ้งเลยมึงเรียกให้สุดซอยดิมึงยังเรียกครึ่งครึ่งกลางๆสิ
ฮะ
โคชสิงห์
อ๋อท่านโคชสิงห์
เออ
โอ้โหและเงาหัวท่านหายไปไหนซะล่ะ
เอ๊ะไอ้นี่หัวก็อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ยังอยู่
เงายังอยู่ใช่ไหม
หัวพระองค์ยังอยู่
ตาก็แฝดแล้ว
ตาฝาด
เออ
โอ้อันนี้นี่มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรอ่ะ
ฉันจะนำเครื่องราชบรรณาการถวายองค์จักรพรรดิมหาราช
นำเครื่องราชมาแล้ว
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นเชิญเลย
ขอบคุณเป็นอันขาด
ขอเดชะพระเจ้าค่ะตอนนี้มาแล้วพระเจ้าค่ะ
มาหรือยังวะ มาแล้วงั้น
ทีฆายุโกโหตุมหาราชาหม่อมฉัน คชสิงห์ขึ้นเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้โคชสิงห์
พะยะค่ะ
มึงมาเข้าเฝ้ากู เครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้ มันคืออะไรกันวะ
ก่อนที่จะมอบเครื่องราชบรรณาการ หม่อมฉันขอถวายดอกไม้ธูปเทียนแด่พระองค์ก่อนพุทธเจ้าค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนงั้นเหรอ
สร้างความไม่พอพระทัยท่านผู้ชมที่เคารพ จักรพรรดิมหาราช
มึงไม่ต้องมาเล่นเลย ไอ้โคชสิงห์ กูอยากจะรู้ ว่าเครื่องราชบรรณาการของกูในครั้งนี้ มันคืออะไร
เป็นสัตว์สองเท้าพระเจ้าค่ะ
สัตว์สองเท้า คืออะไรวะไอ้มือ
ขอเดชะสัตว์สองเท้าก็คือหมูพระเจ้าค่ะ
หมูพ่อมึงสิ
คือ ก็หมูผ่าซีกไงพระเจ้าค่ะมีสองเท้า โอ้ยมาเลย
คืออะไรวะ
ดุซะด้วยนะ
เป็นสตรีให้นามว่าศรีสุรางพระกนิษฐาของหม่อมฉันอยู่พระหัตถ์ด้านซ้ายพระเจ้าค่ะ
และนำผู้หญิงมาขึ้นเฝ้าซะด้วย
ก่อนเข้าเฝ้า องค์จอม กษัตริย์
ถามมาทำไมเนี่ย
รู้สึกขัดขัด ขวางขวาง แม่จอมสตรี สีสุรางคลานเข้ามานั่งพนมนิ้ว นี่พระจะเชื่อ หรือไม่ชม แล้วแต่อารมณ์ บัญชา จะรับเป็นอัคชายา หรือน้องไม่น่า สยิว อันเครื่องราช บรรณาการทุกเมืองคงผ่านมามากมายรับน้องอีกคน เป็นคนสุดท้ายอย่าคิดทำร้ายโกรธเกลียว ได้โปรดจงรับ สีสุรางเอาไว้ เคียงข้าง ต่อ คิว
สวยซะด้วยพระเจ้าค่ะพระองค์ โอ้โห
เสียง นางพูดเมื่อตะกี้ เธอบอกชื่อสี สุราง ใน เงยหน้า สิแม่นางอย่ามัวแต่นั่ง พนมนิ้ว
ศรีสุรา
สร้างความตกใจ
อย่าไปหลงรักเด็กนะศรีสุรา
ผู้ชมที่เคารพ
เจ้าเราเปลี่ยนใจแน่เลย
พอเด็กมาทิ้งพี่เลย พอไอ้ลามมาทิ้งไอ้โลดเนี่ยนะ
นี่หรือแม่สี สุดนางแม่น้องนางหอนน้อยดูงามชะแนม เช่มชอย ไม่มีรอย ไม่ริ้ว ถึงเธอจะมีอายุ แต่เราก็ชอบ
โอ้โห
เพราะเรามีรสนิยมเหมือนพ่อ
ตายแล้วตาย
พูดอย่างนี้ค่อยใจชื้นก็หน่อยอย่างนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
โถกรรมพันธุ์ติดถึงลูก
มาเรื่องแล้วพระองค์
พระไทยฝืน ยืนคิด นี่หรือสตรี มองแล้วถึงถูกใจพี่ งามทั้งสี ทั้งผิว ให้เกิดอารมณ์ ซาดิส
อ้าวยังไงกันนะ
ไม่อยากจะคิดชื่นชม
อารมณ์วัยรุ่น
เหมือนดอกบุพา ไม่น่าดมเกิดอารมณ์พุ่งริ้ว จะอวดดี จะมีผัว ต งตัดให้หัว ขาดไปวง
จ้า
โอ้
ศรีสุรา
อยู่เฉยๆนะ
ด้วยความที่พระองค์ท่านไม่ชอบในอิรสตรีท่านผู้ชมที่เคารพปลิดชีวิตศรีสุรางที่เป็นเครื่องราชบรรณาการจากขอนน้อยนคร
ศรีสุรา ศรีสุรา
สร้างความโศกเศร้าเสียใจ
ศรีสุรา โอ้
ไอ้โคตรสิง มึงก็รู้ว่ากู เกลียดอีราชสตรีเพศแม่ แต่มึงก็ยังเอาน้ำมาถวายต่อกู ที่น้องมึงต้องตาย ก็เพราะตัวของมึงเอง ไอ้หนุ่มร่องงาม มึงประคองร่างของอีศรีสุรางอยู่ มึงต้องเป็นคนรักของนางอย่างแน่นอน สำหรับร่างอีศรีสุรางนี้ กูจะยกให้มึง ถ้าหากว่ามันรอดตาย มึงก็สมหวังในความรัก แต่ถ้าหากว่า มันสิ้นใจไปแล้วล่ะก็ มึงจงนำหน้าของมัน ออกสู่แผ่นดินลานช้าง อย่าให้เลือดของมัน หล่นตกสู่พื้นแผ่นดินลานช้างแม้แต่หยดเดียว
ข้าในจักรพรรดิมหาราช กษัตริย์ที่เกลียดผู้หญิงเป็นชีวิตและจิตใจ พระองค์ฆ่าได้แม้กระทั่งผู้หญิงผู้มีทางสู้
ใช่ไฟเขามืดมาก
และบริบูรณ์ที่ท่านปล่อยชีวิตเรารอดกลับไป แต่ก่อนที่จะออกจากสถานที่นี้ไป ข้าพเจ้าเองขอฝากคำพูดให้พระองค์ได้ทรงคิด วันนี้มหาราชฆ่าได้แม้กระทั่งเพศผู้เป็นแม่ สืบต่อไปภายภาคหน้า ไอ้ศรราม มึงต้องตายเพราะผู้หญิง
โอ้โห
ไปพ้นหน้ากู ไป
พระเอกอรุณโรจน์พูดได้เจ็บปวดมาก
ทรงได้โปรด
เฮ้ย
อาญาโทษเป็นสำคัญ
เหลือคนเหลือคน
หากเรื่องราชบรรณาการที่หม่อมฉันถวายครั้งนี้ ทำให้ขุ่นเคืองด้วยพระทัย หม่อมฉันขอประทานอภัยณเวลานี้หมดหน้าที่ของหม่อมฉันหม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้แก มึงอะตัวดี
ไม่เถียงเพราะหลักฐานมันฟ้อง
ไอ้คนสิง มึงเปรียบเสมือนในสารพิษร้าย ที่พร้อมที่จะแว้งกัดกูตลอดเวลา ไอ้มือ
พระเจ้าค่ะ
จงปลดยศของมัน
โอ้โห
และนำมันไปกักบริเวณตลอดชีวิต
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
จักรพรรดิ นี่มึงจะฆ่าให้กูตายทั้งเป็น
มึงไม่ฆ่ากูวันนี้มีโอกาสกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงมึงด้วยไอ้พันเฮ้ยกูไอ้หมื่น มันลดตำแหน่งกูอีก พระไทยเย็นๆพระเจ้าค่ะ
ไอ้หนึ่ง
พระเจ้าค่ะ
มีแผ่นดินใดบ้าง ที่ยังไม่ตกต้องเป็นเมืองขึ้นขอแผ่นดินลานช้าง
ขอเดชะ ตอนนี้มีอยู่อีกแผ่นดินหนึ่งพระเจ้าค่ะ
แผ่นดินอะไร
คือแผ่นดินชัยประการปกครองโดยองค์กษัตริย์นรบดีพระเจ้าค่ะ
แผ่นดินไทยประการ
พระเจ้าค่ะ
มึงจงฟังคำสั่งกู สั่งทหารพักทัพอีก7 วัน ครบ7 วันเวลาใด กูจักรพรรดิมหาราช จะเป็นจอมจตุรงค์นำทัพ ญาตราแสงยาทัพ เหยียบย่ำสู่แผ่นดินไทยประการไปตัดหัวในนบดีด้วยมือของกูเอง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
สั่งทหารยกกองทัพ ด้วยทันใด ครบ7 วันเพลาใด
อีก7 วันเว้ยเฮ้ย
ดังใจหวังจะตัดหัวนรบดี จิตใจกลางเพราะมันกล้าชิงชัย คิดแข็งของ รับคำสั่งไป
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะพระองค์ อีก7 วันเท่านั้นนะเว้ยเฮ้ยเตรียมตัวให้พร้อม รับรางวัลก่อนพระเจ้าค่ะ ดูสิจะเสด็จพักผ่อนแล้วยังได้รางวัลเลยเราไม่ได้จักใบเดียว
องค์จักรพรรดิมหาราชรับสั่งทหารหารทุกนาย